ก็จะไม่ใช้เวลาเนี่ยมากนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเตรียมของมาบังสกุล ซึ่ง 10 โมงครึ่ง พระอาจารย์จะมีการสวดมาติกาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้วายชน พร้อมทั้งกับสรงน้ำอัฐิ ใครที่มีอัฐิอยู่ที่บ้าน ให้เอามาวัดให้หมด อาจารย์จะได้ทำพิธี ให้เสร็จทีเดียวเลย ถ้ามาทีละคนสองคนอาจารย์ก็ไม่ว่างเนาะเพราะงานมันเยอะ ครับมีเสร็จจากนี้อาจารย์ก็ต้องวิ่งไปโป่งช้างอีก ไปห่มผ้าพระใหญ่ กลับมาก็ต้องมาบังสกุลที่วัดตัวเองอีก ช่วงบ่ายก็ต้องเตรียมของไปโรงเรียนอีก ครับพรุ่งนี้ก็เป็นพระป่าที่โรงเรียนทั้งวันอีก ครับเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ต้องกระชับเวลา <coughs> ก็แจ้งครับแจ้งประชาสัมพันธ์ไปญาติพี่น้อง ใครไม่มีใครยังไม่ได้บรรจุธาตุเอาอัฐิออกมาที่วัด ครับส่วนที่ใครบรรจุแล้วก็เตรียมบังสกุลห่อบังสกุล มาถวาย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้วายชน ครับอันไหนที่ ญาติพี่น้องเราชอบ ก็พิจารณาแต่ละ บ้านไป ครับซึ่งวันนี้ <coughs> เป็นวันสงกรานต์เป็นวันที่เป็นมงคลยิ่งใหญ่ ครับเราก็จะมีการอุทิศ ให้ไปวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันโดยทุกท่าน ครับหลังจากนั้นก็จะได้ ทำการส่งน้ำพระภิกษุสงฆ์ ส่งน้ำพระในวัด พร้อมกับผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นใครมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่พอมีกำลัง ก็ให้ลูกหลานมา นำมาที่วัด เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานเองนั่นแหละครับถ้าที่เดินทางมาทางไกล ครับใครพอมีกำลังบอกปู่ย่าตายายออกมา ครับ เอาอายุเท่าไหร่60 70ก็ได้ครับจะดูตามหน้างานนะเนาะ ครับหลังจากนั้นเราก็ <coughs> จะได้ไปเป็นพระป่าการศึกษา พร้อมกับ วันสุดท้ายเราก็จะมีการแห่ดอกไม้ก็คือวันที่ 16ก่อปราสาททราย ใครที่ยังไม่ได้ร่วมออกทรายออกอะไรก็มาแจ้งกับมรรคทายกวัดได้นะครับเนาะ ออกทรายออกอะไร ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของพวกเราที่จะรักษาไว้ครับสำหรับ พุทธศักราช 2568 นี้ ครับนางสงกรานต์เรา ก็คือนาง อะไรนะทุงสเทวีเหรอครับ ซึ่งปีนี้ท่านได้ประทับ ครุฑมา ประทับครุฑมาพร้อมกับมีดอกไม้ทัดหู ดอกไม้ตัวนี้ก็คือจะเป็นดอกทับทิม ครับถือว่าปีนี้ ถ้าดูตามหลักการแล้วก็ถือว่าปีนี้จะเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ครับที่นางได้ลงมาประทับครุฑมา ครับจะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์แก่ญาติแก่โยม ครับส่วนดอกทับทิมนี้ก็จะเป็นดอกที่ว่า บ้านเราเป็นหยังล่ะ ต้นบักพีลาดิ แม่นบ่ บักพีลา ครับ พีลาอีสานบักพีลา เป็นต้นไม้ที่มีความเป็นมงคลที่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็จะมีความเชื่อว่าเป็นโชคลาภ เป็นโชคลาภให้พวกเรา ครับ สีแดงของดอกทับทิมก็คือโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง ส่วนเมล็ดที่มันเยอะในผลมันนั้น ก็จะเป็นลูกหลานบริวารให้ความกตัญญูกตเวที ครับ นี่คือดอกทับทิม ไอ้ต้นทับทิมหรือต้นบักพีลาเขาที่เพิ่นเอามาพร้อมทั้งสมัยโบราณเขาว่าถ้าไปงานศพนี่เพิ่นต้องเอาใบทับทิมไปพร้อมเด้อ สมัยเก่าสมัยแก่เขาว่าถ้าเอาใบบักพีลาไปนำนี่ผีบ่ติดตามตัวแล้ว นั่นคือความเชื่อครับ ความเชื่อที่ทำให้เรามีกุศโลบายในการทำความดี ในการเราร่วมทำบุญกุศลครับ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เรามีความเชื่อ มีความศรัทธา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็ตั้งมั่นอยู่ในความดีกันทั้งนั้น ครับ อยู่ที่เราจะรักษาความดีของเราแบบไหน ครับ เพราะบุญกุศลของพวกเราทุกคนอยู่ที่พวกเรานะครับ อยู่ที่พวกเราที่เราจะรักษาครับ ใครทำใครก็ได้ครับ ไม่มีใครทำแทนกันได้ครับ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากครับ ยิ่งทำมากเท่าไหร่เราก็ได้มากเท่านั้น โดยที่ทุกคนก็จะรู้ในตัวของตัวเองครับ นี่คือการทำบุญครับ การฝากทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ การอนุโมทนายินดีกับผู้อื่น มันก็เป็นบุญเหมือนกันครับ เห็นใครทำบุญปุ๊บ เราก็อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ นี่ก็เป็นบุญ บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญจะสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญ ชื่นชมผู้อื่น การเสียสละประโยชน์ส่วนตัว การเป็นจิตอาสา การให้ทาน การรักษาศีล มีบุญจะสำเร็จครับ ได้ครบ 10 อย่าง หลักการในการทำบุญก็ง่ายๆ ก็มีอยู่ 10 อย่าง ไม่ว่าเราจะยินดีกับผู้อื่น เสียสละประโยชน์ส่วนตัวครับ พวกนี้ได้หมด อันนี้คือบุญกุศลที่เราจะได้รับกันทุกคนครับ ก็สงกรานต์ปีนี้ทางพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตร ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ร่วมบุญในวันนี้ จงบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ มีความสุขกายสุขใจ ร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ <coughs> มีความมุ่งหวังสิ่งไหน ปรารถนาสิ่งไหน ที่เราทำให้ชอบประกอบและทำแล้วไป ก็ขอให้ความสำเร็จนั้นจงประสบผลสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
อ่ะ รับ